ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเมย่าจะพาทุกคนไปดูหนึ่งวัน เราจะไปเที่ยวกันนี่ค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปไหนก็ไม่รู้ค่ะทุกคนแต่ว่า คือเรากำลังจะไปรับเพื่อนก่อนตอนนี้ ลำใหญ่มากตอนนี้อยู่ที่แบบมาออกมาเติมน้ำมันแล้วก็ เต็มถังแล้วแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวกันไป นะคะแล้วเดี๋ยวดู ว่าจะถึงกี่โมงที่ไหนอะไรยังไง คือเอาจริงๆป้าเพิ่งโทรหาเพื่อนตอนแบบ10 โมงอ่ะแล้วคือประเด็นคือว่าแบบจู่ๆมันได้แบบอะไรกระทันหันนะเราเป็นคนที่กระทันหันสุดๆทุกคน แล้วมันก็ต้องไปเลยแบบกระชั้นชิดอ่ะก็เลยนี่เลยค่ะ ออกมาตอนนี้บ่ายโมงแล้วจะถึงกี่โมง และที่เราไปก็คืออยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่แหละ ทุกคนก็อยู่แถวๆนี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลย เดี๋ยวต้องดูว่าเพื่อนของเราคือใคร คือวันนี้เราก็ลากมันมานั่นแหละถ่ายงานให้เรา นะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะคะ ตอนนี้
A few moments later.
ทุกคนไป ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
สวิตเซอร์แลนด์
เราก็ได้รับนี่ค่ะ กระเทยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวย
ผู้ร่วมชะตากรรมของวันนี้
เมื่อกี้กระเทยทำอะไรคะ เมาส์ใครเอ่ยเอาพูดมา
ไม่ได้เมาส์ใครนะคะทุกคน topic วันนี้คุยเรื่องทำบุญค่ะ
ทำบุญนะคะ
ทำบุญทำทาน
วันนี้เราจะไปปล่อยปลากันที่ นครนายกค่ะทุกคน แม่ไปไหน ทุกคนดูเราได้กาแฟแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไป เราจะเดินทางกันต่อแต่ว่าตอนนี้แดดร้อนมากไม่ไหวแล้ว เจอกันค่ะทุกคนขอขึ้นรถก่อนนะ ตอนนี้เราสองคนถึงแล้วค่ะ
นี่นะคะเบ๊
เบค่ะ วิทูล
ค่ะ
แกเหงาปะ
ค่ะใครเอ่ย
แกมาเที่ยวกับฉันแกรู้สึกไงอะแกพูดมาเลย แกรู้สึกไงบ้างเวลาแกมาเที่ยวกับฉัน
ไม่สบายใจ
หรอแต่ฉันรักแกนะ
โอ้ยฝนตกอีเหี้ย
คุณทุกคนดู คอนเทนต์วันนี้ก็คือเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ไหลลงมา เอ้า หาแกลงน้ำปะสรุปแกลงน้ำปะเนี่ย
ไม่ลงอีควายมันก็ลงคนเดียวเหอะ5 โมงอ่ะนี่กี่โมงแล้วน่ะ
คุณแม่อีกแค่ครึ่งชั่วโมงเราก็ต้องลงมาแล้วปะ
เออนั่งรถมาตั้ง
คือฟังนะ
กี่ชั่วโมง
กิจกรรมวันนี้คือเขาให้ไหลลงมาตั้งแต่ข้างบนค่ะ เริ่ม
อุ้ยน้ำตกสวยมาก
วายแก คือสิ่งที่เรามาดูนะคะวันนี้ ทุกคนตอนนี้เราถึงกันแล้วนะคะ ที่น้ำตกสาริกาค่ะ ทุกคนก็บอกว่าสวยมาก คือเป็นครั้งแรกที่มา แล้วเราได้มาเยือนถึงนี่แล้วค่ะทุกคน แต่ว่าอาจจะฝนตกนิดนึง แต่ก็สวยเหมือนเดิมลองหันไปดูค่ะทุกคน นี่ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแล้วนะคะ แล้วเราก็แบบว่ารู้สึกว่าเราได้อยู่กับธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็แบบ อยู่กับป่าเขาลำเนาไพรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเวลาเราแบบเจอเรื่องเครียดๆมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น นี่เป็นสิ่งที่รู้สึกว่า เราได้แบบธรรมชาติบำบัดจริง ๆ ค่ะทุกคน <laughs> ก็บำบัดบ้านเราโสดอ่ะ แล้วแกโสดไหมอ่ะพูดเลย
โสดค่ะ
ลูกหนึ่งนะคะสองลูกค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือมีลูกประมาณ2 คนค่ะ
น่าจะอยู่ตรงนี้ไม่ดีแต่กูกลัว ได้ feel
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
นี่นะคะส่วนขุนด่านปราการ
ฮาดา
ท้าดา
วันนี้นะคะโอ้ยสีปากสวยใช้อะไรคะ
ใช้นี่นะคะเรามีตัวช่วยดีๆ
ตัวช่วยดีๆ
ก็คือลิปอิดค่ะ
อ๋อลิปอิดมาแล้วค่ะ
แกทำไมไม่มีใครรู้จักเราเลยอะเราเป็น
ขอบคุณนะวันนี้พาเรามาพักใจหรอ เพื่อนสาวโสดอะยังไงเนี่ย ทุกคน
ท้าดา
ลาลาแกแรงเกิน
อืมวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อุ้ยที่ไหนอ่ะที่ไหนนะ
อุ๊ย ไอ้นี่หรือเปล่าฮอกวอตส์
วายตายแล้วคุณแม่ เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะค่ะตอนนี้
ค่ะ
เหนื่อยมากค่ะวันนี้อีเวนต์แน่นทุกอย่างแน่นไปหมด
จริงนครนายกสนุกไหมวันนี้
นครนายกทำชีมากๆฝนตก
อ้าวทำไมคะ
อะไรถามคนตากล้องมั่งว่ารู้สึกยังไงกับนครนายกวันนี้คะ
รู้สึกดีค่ะชอบธรรมชาติมากไม่เคยเอือดไม่เคยบ่นเลยเพราะว่าชอบทริปนี้
น้ำตกเป็นไงคะ
น้ำตกน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลามากๆผู้ชายเลิศกว่า
แล้วผู้ชายเป็นไงคะ แล้วไงต่ออีกนะ
อร่อยไหม
คือขอตัวไปกินก่อนได้ไหมอ่ะ
คือปิดคลิปหรือยัง
จะให้ปิดคลิปแล้วเหรอ
บ๊ายบายผู้คนก่อน
ไวจังเลยอ่ะ
อ๋อ <chuckles>
เจอกันคลิปหน้าก็ได้ค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ